เตะสกัดไว้กลับขึ้นเออแล้วดูนั่นท่านบ่บ่ทันมันออกข้าง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออ
มื้อนี้มาเชียร์หนูน้อยมาเตะ
อ้าวคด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 บอก
เตะบานนี่แหละมื้อนี้
อ่าบอกเด้อ
วันจันทร์
เอาแบบ เอาแบบไหน อ่าอ่าลูกอ่าลูกทีมไผลูกทีมมันเนาะ
มาห้วยปังกับนาดู
อ่าเปิดเข้าไป อ่าเป็นอะไร
ตังแรกพี่น้องตังแรก
บาน บานเท้าบานไปถึงมือบ่ เออเอาแต่กรรมการเพิ่น อ่า อ่ากรรมการอ่าเพิ่นเป่าหรือว่าเปิดในปัง เปิดลูกนี่เข้าไป อ่าขึ้นไปแล้วเขตของนาดูสกัดไว้
เออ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 
สกัดไว้นาดูนาดูได้บอสกัดทันบอ
เออ
เป็นได้ได ออกหลังบ่ เออ บ่บ่เข่าเลยออกบ่เข่ามันออก ออกข้างหลัง ข้างก็บ่เข่ามันออกหลัง เออ
ทางนั้นสิเป็นนาดูพี่น้อง
เอาลูกนี้ก็ได้อ่ะน้อยปากลูกแกเนาะ
กองเชียร์บานาดู
ลูกแกลูกนี้ เสียงเปิดขึ้นมาวาย
เออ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 
เออ เออ เตะเข้ามาแล้วเปิดจากลูกแกเข้าไปเขตของอ่าทางนาดู นาดูสกัดไว้อ่า
มันขนาด
นาดูนาดูสกัดไว้นำบานลงมาเข้าสู่แดนกลางใจกลางสนามนำลงมาเขตของของมาอ้าว
หนี
มาเข้าสู่ทั้งเงินนายปัง นายปังสกัดไว้จากนั้นขึ้นมาอ่านาดูนาดูจี้เข้ามาจี้เข้ามา โอ้ นาดูยิงลูกนี่โอ้ บ่บ่บ่ธรรมดาเนาะร้านน้อยจากโรงเรียนนาดูอ่าจี้เข้ามาเขตประตูของน้อยปังแต่ว่ายิ่งทั่วมันอ่าบ่เข้ากรอบ
เตงแห้งแน่เตงแห้ง
ตึ้งขึ้นเทิง โอ้ โอ้ยเนาะเออ
เอาแห้งโอ้ย
เปิดต่อไปสกอร์การเล่นเปิดต่อไปเปิดไหมเออนี่เกมอื่นเปิดต่อไปอีก เอา หลอกล่อกันไปกันมาอยู่แดนกลางอ่ามาดูเนื้อได้แล้วเปิด
โอ้ยหนูน้อยย่านบ้าน อีลอยย่านบ้าน
อ่า บานไปเขามือผู้สาประตูอ่าทางน้อยปัง อ่า
เตงแห้ง
จักสเนเนี่ย ฮะ ว่าเป็นตัวอย่าง อ่ะ ขอบใจกันเอามาแล้วอ่ะมาดู
หมอนี่เก่งเว้ย
น้ำมันเดี๋ยวไปไปเลยได้บ่ทันบ่บ่ทันเออ มันออกข้างมันออกข้าง
เลยเลย
อ่า
ไม่เวลา
เสียงบัดนี้ กรรมการเป่า เวลาเบิดเบิดเวลาเพิ่นว่า นะครับพร ในช่วงเวลาที่หนึ่งอ่ายังเสมอกันอยู่ <laughs> เออศูนย์ต่อศูนย์
ทีมชายลงมานี่
ระหว่างนาดูกับน้อยปัง เนาะเออโอ้คู่ขี้สูสี นาดูนี่นักกีฬาบ่ได้พ่อเด้อแต่ว่าสู้กับน้อยปังอ่า นักนักกีฬานักกีฬาน้อยปังมีอยู่สิบเอ็ดคน เนาะนาดูมีแต่เก้าคน เออ โอ้อ่าถือว่านาดูนี่เก่งหลาย เนาะโอกาสยิงของนาดูนี่เขาอ่าทั้งน้อยปังยิงประตูจากน้อยปังนี่อ่าสองสามลูก
ทีมชายลงมาเลยพี่น้อง ใช่เลยบ่มีน้ำกินบ่
บ่ธรรมดาเนาะเออ
ไปไปกินน้ำ เอาหมู่เบิ่งไปเอาน้ำอยู่ใส่วะ เขาเลยได้กินน้ำเนาะ
อ๋อสำหรับการแข่งขันเนาะระหว่างทีมยิง
จนหน้าแดง
ก็ได้จบลงไปเสมอกันเนาะศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ
บอกหากันเลยสุดแรก
นัดต่อไปนะก็คืออาจจะเป็นทีมชายระหว่าง
ฮะ <laughs> ฮ้อนแห้งเลย
ประถมน้อยปังกับประถมนาดูเนาะซึ่งเป็นกรรมการกลางก็คือทางอาจารย์นรชัยนะเป็นในการเดิน
ไปไปกินน้ำไป
เพราะฉะนั้นนะก็ขอให้ทั้ง ผู้ชมอยู่ทางนอกมาเป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะ อยู่ทางบ้านทางช่องทางอำนาจการปกครองหรือว่าพ่อแม่ประชาชนเนาะชาวบ้านอำเภอเตี้ยวเนาะให้ร่วมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนำกันเนาะเพื่อให้มันเป็น
ทีมชายพี่น้อง
เปิดแล้วนะ อืม
เออ เสร็จ
อ่า นายปัง อ่าอยู่ทางทิศตะวันออกเนาะเออ ยิงลูกยาวลงมาเออ อืม เปิดเลยออกหลังอาเปิดไหม
เออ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 
เกมเปิดต่อไป
อืม
อาจากกัน อ่านาดู
น่าดูกำลังไปฟัง
อ่านาดูจะได้ตั้งจากหน้าประตูอ่าเปิด นายปังใครมาเปิดขึ้นไปแล้ว
อืมเออเออเออ อืม อืมอืมอืม
อ่า มาดู นาดูสกัดไว้เอ้า มาดูสกัดไว้ เปิดโยนเข้าไป ในปังสกัดไว้ ได้บ่ ปังสกัดไว้ ได้บาน เอาจี้เข้ามา หน้าดูก็บ่ถอย แต่ว่านายปังถูกสกัด บานลงมาเขตของ
เออเออ
เขตของนาดูเนาะ
อืม
เอานำกันไปกันมาเป็นอะไรยังอยู่ยังอยู่ บานยังบ่ทันออกก็เปิดเข้ามาเขตใจกลางสนามเอาสองต่อหนึ่ง สิ่งกันไปสิ่งกันมาเอา
จองกัน
หาไปแล้วเอาเดี๋ยวดูมาดูในฟังต่อไปครับคุณเปิดไปเอา
จองกัน เออเออเออ
นักกีฬาเขาบอกเป็นยังเล่นกันไปก็สบาย
เออเออเอา
ไปไปจี้ไปเขาเขาดู ได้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 เอามาดูสักครั้งเลย
เรียบร้อยเขาเห็น
เฮ้ เป็นอะไร
อืม
ห่วย นายปังแค่ไหน นำบานจี้เขาเขตประตูของอนาดู ยิงเข้าไปอย่างแห้ง เข้าประตูของนาดูพอดี เนาะ นายปังนำไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์
นายปังไปกินเอาหนึ่งพี่น้อง
แต่กาบอเป็นยังเนาะ
อืม
เออ ยังอยู่ ตั้งใจเปิดไปไหม
อืม
เออยังอยู่ในเครื่องเวลาของช่วงเวลาที่หนึ่ง ดูน้ำบาน เปิดขึ้นไปเขตของนายปัง ยิงมันนะมาดูมันขึ้นไปนำไปได้บ่ทันบ่ บ่ทัน
อืม
ถึงนายปังสกัดกลับลงมา เอา
เออเออ
หลอกล่อกันไปกันมา
เอาเลยเอา เอาเลยเอาเอา
อ่า ดูได้บานจับบานได้ดูเปิดเข้าไปบ่ผ่านนายปัง
เอาไว้เอา
นายปังแล้วมันเปิดเข้าไปขาขวาเออมาดูมาดูได้อยู่มาดูน้ำบานเปิดขึ้นไปมาดูยิงได้อยู่
เอาเอาทำเอาไปเอา
บ่ หลานน้อยคอยนักกีฬาลง
อาจารย์ตี
อืม
ลูกน้องเจ้าเท่าไหร่
มันขนาด
เออบอกมาดู
ให้ไปเลยลูกละอ่าลูกละแสน
ลูกห้าสิบพันเลยนะดูเด้อจะตีไทยเด้อ
อืม
อืม
อ่าคันดูตีเข่านั่นลูกห้าสิบพัน อ่า ยิงมันได้เด้อ
เปิด อ่าดูเปิดขึ้นไป
อืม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 
ถึงสกัดของจากนายปัง ไม่เจอโอ้ย
โอ้ย เกือบ
นายปังยิงอย่างแห้ง
ทูน
แต่บอกเขา ออกหลังไปเสียดทาง นะก็เป็นยัง นะดูปังจะได้ อ่า เออ เป็นบานเท้านายปังจะได้เตะเปิดเตะลูกพิคิก
แม่แม่
โอ้ยมาดูสกัดเลย เลี้ยงบอลออกมา
อาเซีย อืมโอ้ย
ยังได้อยู่ ดูดูนำขึ้นไปบ่ผ่านนายปัง
มันขนาดพี่น้อง
นายปังสกัดจี้แล้วมาแข่งของนาดู
โอ้ย
นาดูไปยังไงเอา เออ
อืม
เขา จับมา
เอ้ย
จับไว้ นายปัง ที่หนึ่ง แต่ว่า อ่าเดี๋ยวเปิด อ่า
โอ้ย
นายปังเป็นอะไรสกัด
โอ้
กลับลงมา
ย
นาดู ผู้สาประตูทางดูจับไว้ เปิดขึ้นไป ขึ้นไปแล้วบานขึ้นไปแล้วนาดูน้ำไปน้ำไปน้ำไปจี้เข้ามาแข่งของนายปัง นายปังโอ้ยสามต่อหนึ่ง <laughs> นายมาดู
ทีมทีม
ดูโยนเข้าไป นายปังสกัดไว้เตะสกัดไว้ นายปังได้อยู่นำลงมา
เออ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 
ตีลงมาตีลงมาจี้ลงมามาดูอะไร
เอออืมอืมโอ้ย
นายปังจี้เข้ามามาดูอะไรสกัดกองหลังนายปัง สกัดไว้แต่บอกนาดูนาดูยังได้อยู่ได้อยู่ต่อไปให้ขาคู่จี้เข้ามาจี้เข้าไปนาดูนาดูผ่านเข้ามาผ่านเข้ามาอันนาดูมีอยู่ต่อไปให้ขาคู่จี้เข้ามาจี้เข้าไปเขตของนายปังจี้เข้าไปหน้าประตูของนายปังยิงยิงได้โอ้ได้โอ้ บ่ได้จะได้ส่งลงมานาดูสกัดไว้นาดูนาดูไว้
โอ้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 
นาดูไว้หลอกล่อแนมหามือซ้ายขวา
โอ้โอ้โอ้
ซ้ายขวาแนมหามือเอาต่อไปไปขาคู่อ่าได้ปักจี้แล้วมา
โอ้ย
ว้าว ว่า ไม่ได้สนใจกับประตูเลยไม่ต้องโกรธเออ เกมยังเปิดต่อไป อ่า ก็การเล่นเปิดต่อไป เนาะพักไว้ก่อน
ตั้งที่สองบัดนี้ทีมยิง
สำหรับเป็น
ทีมยิง
กีฬาชายเนาะ
ตั้งที่สองเอาไปเยี่ยมลูกอ่ะคุณลูก
ระหว่างปฐมนายปังกับหมานาดู
มาไหม จังเลี้ยวมาไหม
เนาะ
อย่าไปอีก
จบลงพอดี
เขาสิลงเลยฮะเตรียมโต
จบลงพอดี พักพักพักไว้ก่อนเนาะ
อย่าไปนะเนอะ
เอาหลานหน่อยเพจยิงเข้าไปต่อ
หึไปยังหำ ฮะ
หลานหน่อยเพจยิงเข้าไปต่อเนี่ยช่วงเวลาที่สองของหลานหน่อยเพจยิง
ไปยังยังไง
เออ เมื่อสามสกอร์การลินนี่ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีอ่ายังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ประตูต่อศูนย์ เออ โอ้บ่ธรรมดาเด้อ จากโรงเรียนนาดูกับน้อยปัง
เจ็บบ่ อืม
โอ้นี่ จากเยาวชนล้านน้อยเฮาโอ้ย
โอ้ยก็เรียกว่าเป็นหยัง
ดีใจว่าสั่นเออ ได้มา
ตั้งนานลบพี่น้องเอ้ย
แข่งขันกีฬา
ลบนะแค่นั้น
และโยน นา
เตะบาน
เขตนาพกีนาพทาเนาะ
เตะโดดขึ้นสูงเลยล้ม
เออ ขอขอบคุณขอบใจน้ำพีพีน้องๆเนาะ
ทีมงานยิงบัดนี้ลง
นาพกีนาพทาหรือว่าแทนนาว่าแทนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเนาะมาให้ความสนับสนุนมาให้ความอุ้มสู้ มาเป็นแห่งจิตแห่งใจให้กับลูกกับหลาน เนาะจากครูบาอาจารย์ในศึกษาเรียนเนาะเออ การศึกษาเมืองเริ่มแข่ง เพิ่นได้เตะขึ้นไปเตะขึ้นไปอ่าแต่ว่านายฟังสกัดไว้ นายฟังสกัดไว้เออเออได้บอทันบออ่านำขึ้นไปบอพา อ่านายฟังนายฟังได้บอ
เออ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 โอ้ย
เปิดเข้าไป นำเขาว่าโอ้ยบอพานเนาะออกหลังไปนำบอทัน นายฟังอ่าจี้เข้ามา
ใส่เสื้อสี
เออ
สีน้ำเงินเนาะบันปัง
เออ
นาดูสีดำ
เบิ่งคดทางนาดูเนี่ยบริธรรมดาแล้วเนี่ยเนาะเบิ่งสุดกับพอแห้งแล้วเนี่ย
บ่แล้วบ่ได้
ระวัง
เออ
ระวังคดกับคดนะอย่าพิษกันเด้อนะเด้อ
ไม่เอาไม่เฮ้ยโอ้ย
เอา อาเปิดขึ้นไปนายปัง
อื ม
นาดูเปิดขึ้นไปนายปังสกัดไว้
อีหนู เอาเอาเอา
นายปังนายปัง
เอาแม่เฮ้ยเอาแม่เอา
อาจี้เข้าไป นายปังตีเข้าไปใส่กันนาดู
เอาแม่
บ่ผ่านเฮ้ย
โอ้
บ่เข้าเลย
ยังน้อยหนึ่ง
นาดูสกัดไว้ยังน้อยหนึ่งเปิดไปนาดูนาดูจับบอลได้นาดูจับบอลได้ยังไม่อ้าว
กี้กี้กี้เอาแม่กี้กี้เอาแม่ กี้ เอาแม่กี้
เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนอ่าหลานหน่อยเอานักกีฬาทั้งนาดูล้มลงไปเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน เพื่อ
เจ้านักกีฬาก็ลงว่ามือประตูด้วยนะ
เอาเบิ่งเอาไปนะเบิ่งเอาไปเนาะลูกศิษย์ไผลูกศิษย์ลาวเบิ่งเด้อเนาะ
ถอยถอยออกแต่โกนนะเด้อโค้ชเด้อ
เออ อาจารย์ตีนี่โอ้ย เอออาเปิดนะ จากนาดูเออเปิดขึ้นไปเออ
บทตีเราได้เรา
นายปังนายปังว่าอะไร
เราอัดเศษนักกีฬาเราลูกละห้าสิบพันกีบเราโซเอาเด้อลูกเอ้ย
โอ้ ย นายปังนายปัง นาดูเปิดขึ้นไปเขตคนในปังเตะสกัดไว้เตะสกัดไว้นายปังกองหลังกองหลังก็นายปังเตะสกัด เออกลับลงมา กลับลงมาแล้วเอ้า เอาเลยนายปังนายปังสกัดไว้กองหลังจากกองหลัง
เอาเด้อน้อยๆท่านมาดูเรามีสปอนเซอร์ครับ
เออ
นาดูสกัดไว้เป็นไร
อัดเสียตัว
น้อยเพชรยิงเอ้าจากกระดูกก็นายปัง อ่ะว่าจะได้อ่ะเกมเข้าไปอ่ะเกมเอาอ่ะเป็นบานโยนจากอ่านาดูเปิดขึ้นไปเขตของนายปังจี้ขึ้นไปนายปังจี้ขึ้นไปนาดูจี้ขึ้นไปเขตนายปังนายปังสกัดไว้บ่
โอ้เสียในคันเนาะเจ็บแล้วเนาะ
นายปังนายปังสกัดไว้เอ้านาดูตีตีอ่าเตะเขตของนายปังแลนหลายเออมันก็เป็นของธรรมดา
เอ้า เอ้าเอ้าเอาไหมเฮ้ยเอาไหม
ก็ที่สะดุดไปจักน้อย
เอาไหมเฮ้ยเอาเอาเอาไหมเอา
หยุดสงักไปหน่อยนึงเนาะ
โอ
อ่าก็พ่อแม่พี่น้องของเฮากะเบิ่งนำกันเนาะอ่าก็มีผู้รักผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์เนาะอ่าดูแลนี่ก็บ่แม่นว่าที่อ่ามีอ่าภายใดภายหนึ่งก็ว่าเฮ็ดขึ้นมาเนาะก็มีทั้ง
้
สายการจะตั้งมาจากเมืองจากแขวงไปแล้วเนาะอ่าก็มอบเป็นโดยเฉพาะคือทางอาจารย์ถาวรเนาะอ่าเป็นเจ้าภาพเจ้าทางโรงเรียนประถมนาบองติ้วอ่าอ่าเป็นเจ้าภาพในปีนี้ก็ให้กับพ่อแม่ประชาชนอำนาจการปกครองเนาะก็เบิ่งน้ำกันเนาะเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันเอออันหน่อย
เอาไหมเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่าเอาละลูกเปิดนะนายปังจี้เข้าไปจี้เข้าไปจี้เข้าไปแกก็น่าดู
เอาไหม เอาไหม อืม
บ่ไหวนาดูยังสกัดไว้นาดูสกัดไว้เอ้าเปิดเข้าไป
เอาไหม
เปิดเข้าไปเก็บโอ้เสียมาเวียดดังอ่าเป็นอะไรบานเป็นอะไรไปถึงมือบอกเออเนาะเฮากับเบิ่งเนาะเป็นอะไรเออเป็นลูกจุดโทษบอก
โอ้
<laughs> ลูกฟรีคิกลูกจุดโทษภาษาต่างประเทศเพิ่นดอกกันนั่นเพิ่นเว้าภาษาลาวเฮาสิว่าได้ได <laughs> เนาะจุดโทษบ่
โอ้มือโกเขานี่
โทษก็โทษเนาะเอออ่ะเนาะเป็น
แน่นอนเว้ย ทางนี้น่าดูพี่น้อง
นายปังว่ะจะได้ยิงจุดโทษเนาะเพราะว่าทางนาดูไปทำพาว
น่าดู เตรียมตัว
เออเปิดผิดผิดผิดกติกาเนาะเอออ่ะอ่านายปังเปิดเปิดลูกนี้อ้าวโอ้
โอ้ย
บ่เห็นประตูแล้วว่ะเนี่ยบ่เห็นประตู <laughs> ยิงออกข้างอ่าทางจะวางอ่ะนาดูกับนายปังเนาะเออยังคู่ขี้สูสีบ่ทันได้ไผไผบ่ทันได้เลยเนาะยังเสมอกันสกอร์กันเลยนี่ถือว่าอ่ายังศูนย์ต่อศูนย์เนาะเออบ่บ่บ่ธรรมดาเด้อเนาะเอออาจะท้าเปิดนะเสียงมันมีดังเปิดนะดูเปิดขึ้นไปเปิดขึ้นไปนายปังสกัดไว้นายปังนายปังสกัดไว้เปิดขึ้นไปอีกอ่ากองหลังอาว่าจะไหน
เมื่อกี้นี่นักเรียนนั่น
เอาเนาะ
นักกีฬาทางนั้นดูเป็นลมพี่น้องเอ้ย
ทั้ง
สองคนเลยหมดรอบก่อนน่ะผู้ชายรอบนี้แม่ยิง
นายปังเปิดเข้ามาบ่ผ่านทางนาดู
เจ้าได้รับเพื่อนโตท้องจะว่าง
โอ้ย
ถามว่าบ่ได้กินข้าวบ่
ว่าย บ่ได้กินแต่คืนนี่ผู้ใด
และรัดบา
อ้าวหวานเออนั่นไปโอ้ย
บ่ได้เตะบานออกขอเออหลัง
หวานออกหลัง เออ ส่งจี้ขึ้นไปเขตของประตูของนายปังอ่านายปังกระโบจะท้อถอยกองหลังสกัดไว้ เออเอา อ่านายปังเตะเปิดจากหน้าประตู อ่าขึ้นสู่มา มาเข้ามาแล้วอ่าเข้าสู่แดนกลางอ่านาดูสู้ไว้นาดูดูโอ้ย อดเอาอดเอาอดเอา
สิเบิดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ยยังเสมอ
เอาแล้ว เปิดเต็มที่อ่า นี่เปิดเข้าไป เอาเอา ข่อยมันเมื่อยเมื่อยคอยกระเตะออกขางเลยเนาะ ตัวหนึ่ง อ่านำเข้าไปโอ้ยบ่ทัน อ่านำขึ้นไปจากปีกขวาโอ้นายปังกันยังบ่ไหวดอกไหว
สิเบิดเวลาแล้ว
อาจบ่ไหวกระเตะส่งขึ้นไปเขตประตูของนายปัง แต่บ่ผ่านกองหลังนายปังสกัดเตะส่งลงมา มาแล้วมาแล้วนายปังนำลงมาเขตเขานะดู
มีแต่ผู้เก่งๆจ้ะเอ้ย
หลานน้อยคอยบอกว่าเมื่อยแล้ว ธรรมดาเนาะ
เสมอ เสมอพี่น้องเอ้ยแม่ยิ่งนะ
กีฬาเพศหญิงของเราเนาะหลานน้อยจากนายปังกับนาดูสู้กันอย่างสุด
ศูนย์ต่อศูนย์ ทีมชายลงบัดนี้
สุดขีดสุดยันเนาะแต่เสมอกันสกอร์การลงกันที่ว่าศูนย์ต่อศูนย์
ชายน่ะได้หนึ่งแล้ว น้อยปังได้หนึ่ง มาดูศูนย์
เอ อเนาะอ่า
รอลุ้นปังที่สอง
กับพักผ่อน อ่าพักผ่อน
ทีมงาน
เอา
พักผ่อน
ทีมอันเตะ
สำหรับการแข่งขัน
หลานน้อยเพศหญิงของเราเนาะอ่า
ผู้ชาย
นะสำหรับการแข่งขันของน้องน้อยนักเรียนนะประถมนาดูกับนาให้ปังไปสีเหลืองกับสี
อืม เงา
สีขาวฟ้าวันนี้
<laughs> กินแล้วน้ำ
ว่าไฟที่อยู่ไฟที่ไปเนาะ
เห็นบ่น้ำแม่เอามาให้
นะเอ่อมาลุ้นกันเนาะระหว่างกองเชียร์กองชมเราอยู่ทางนอกอยู่ทางนอกเนาะ
มันมีแต่อยากซื้อเลย เตะบานบนสละมีแต่อยากซื้อ
เอ่อว่าไฟที่อยู่ไฟที่ไปครูนี่ก็เป็นครูดูเดือดกันหลายเติบเนาะลงไป วันหันก็ว่าบ่ง่ายเนาะเออ
ฮะ ยังอะไร